กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ท่านผม Armando Studio นะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกมที่อยู่ในคอมเพราะเราไม่ได้เล่นในโทรศัพท์แล้วนะครับผม ก็ในโทรศัพท์เนาะ เครื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเล่นเกมนี้ในโทรศัพท์ก็เล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมจะเล่นเกมนี้ใน คอมแล้วกัน ซึ่งเกมนี้นะครับมีชื่อว่าโลกูนนั่นเองนะครับผม ซึ่ง อันนี้นะครับผมคือหน้ากากของผม ซึ่งหน้ากากนี้ชื่อชื่อว่าโนโรนะครับ สามารถซื้อได้ห้าแสนนะครับผม นี่นะครับคือโค้ด ผมแนะนำผมมีโค้ดหนึ่งนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่ ชื่อได้เคนนาคานิกิแล้วนะครับผม มันจะให้ อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่หน้าจอนะครับผมปึ๊บ มันจะให้เป็นประมาณว่า สองล้านสองหมื่น อาร์ ซี แล้วก็เยนนะครับผมเขาให้มา เนาะ เพราะฉะนั้นมันจะเหมาะกับการใช้เคนคานิกิมากเลย เพราะเคนคานิกิมีหกหาง ซึ่งหก ซึ่งในหกหางเนี้ย ก็จะมีอยู่สองหางที่ใช้เกิน เช่นเคหนึ่งใช้ฟาร์มดีนะครับผม ผมบอกเลย นี่จะใช้ได้แค่สี่หางครับผม เพราะว่า ไอเนี่ย หางนี้มันห้าล้าน แล้วนี่มันเจ็ดล้าน อาร์ ซี นะครับผม มา นอกจากเรื่องเนี้ย ผมจะสอน เฮ้ยเดี๋ยว ลืมไปนี่มัน stat นี่หว่า ผมจะสอนแอปอัพค่า stat ครับอัพค่า stat นะครับผม กดโฟกัส physical นะครับ ถ้าคุณไม่ใช้แบบแรงต่อยนะผม คุณไม่ต้องใช้ คากุเนะผมแนะนำให้อัพประมาณห้าสิบ up Durability ก็นับอัพนะครับผม speed แล้วแต่คุณเลย Durability ผมเอ่อ Durability นะครับผม ผมแนะนำให้คุณอัพหากคุณอยากจะไปสู้กับบอสเอ่ออีโตะนะผม อิโตะโยชิมุระนะถ้าเกิดคุณอยากไปสู้ หรือเรียกง่ายๆว่าเอโนคุงนั่นเอง ถ้าคุณอยากไปสู้นะก็ไม่เป็นไรคุณก็เออใช้ไปได้เลย คุณก็อัพค่าเนี่ยอิโตะโยชิมุระเนี่ย ซึ่งนะครับผมนอกจากนี้แล้วผมก็จะมาสอน ผมก็จะมาสอนฟาร์มด้วย มันตามผมมาเลย
งานเลี้ยง คนในหมู่บ้าน ก็จะมากันแล้ว
นี่นะครับสาเหตุที่ผมต้องอัพ stat เยอะๆ แล้วการใช้เคนคือเคนมันตีเร็วเร็วมากนะผม เคนมันตีอย่างเร็วนะครับผม ก็นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณจะใช้ โอ้ยตาย เนี่ยนะครับคือความโหดของอีโตะนะผมอีโตะมันถึงได้เป็นอันดับสองไง นี่คือเคนร่างแรกนะผม
เนื้อวานที่จับมาได้ต้องล้างให้สะอาดแล้วนำมาตากให้แห้งแบบนี้
นี่คือเคนร่างที่สอง ฟึบ ผมยังไม่ได้ เออเป็นเคนร่างที่สามร่างที่สี่ร่างที่ห้าร่างที่หกซึ่งเคนมันมีหกร่าง
เป็นการ
นี่ไล่มาเลย
ให้ความ
เคนคาเนกินะครับ เออเคนอันแรกเนี่ยจะเป็น ใช้ลินโคคุสามอัน
แบบนี้ก็เก็บเอาไว้กินได้
เคนเคนสองจะใช้ลินโคคุสี่อัน คือสี่หางเหมือนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ไง
ที่ตากไว้หน้าบ้านราวกับรอมัน
เนี่ย และอันที่ผมเคยเปิดไปแล้วมาคือเมื่อกี้ เคนคาเนกิสาม ใช้เออคาคุจา Slimer Form นะครับผม เป็น Slimer Form ของคาคุเนะเรา มันจะตีเร็วขึ้น แล้วเขาเขียน description ไว้ว่า
ภายในบ้าน
อาจจะมีการ rework ในอนาคต
เขาก็ทำอาหารป่าเนื้อวาน
เคนคาคุจาหนึ่ง ก็คือเคน เคนในร่างนี้นะครับ จะเป็น เปลี่ยน
ที่เรียกว่า
โยคาคุแล้วนอกจากนี้นะครับผมผมจะมาสอบ ผมจะมาบอกเอ่อสายต่างๆในเกมนี้นะครับผม
ที่อร่อย
จะมีอันแรกคินเคนคานากิคือลินโคคุหรือสายหาง เอ่ออันที่สองโทกะ เป็นของนางเอก โทกะคิริชิมะโทกะคิริชิมะเป็น
เมนูต่อไปการนำเนื้อวานไปย่างบนถาดร้อนๆนั่นเอง
ยูคาคุนะครับผมสายหาง ซึ่งในเรื่องมันก็เทพอยู่มันโหดมาก แต่ในเกมก็ตีไกลเนาะมันตีไกล
มาใหม่ๆเลยค่ะ
นิชิกิ นิชิกินิชิโอ
เนื้อวานย่างเต็ม
เป็นบินคาคูนะครับผมเป็นสายหางใหญ่ ชู
ดูข้างในยังเป็นสีแดงอยู่เลย
ทัสกิ
สเต็กจริงๆ
ชูซึกิยามะ เป็นสายคุนโคคุนะผมเป็นสายคุคา เป็นสายคุนคาคุนะผม เออจะเป็นสายแบบ มันจะงอกคาคุจาออกมาจากจากแขนจะกลายเป็นตะขอ
ในที่สุดคนในครอบครัว
อิโตะโยชิมุระนะผมใช่เป็นยูคาคุเป็นสายปีก เป็นก็สายตีไกลอ่ะ
ทุกคนนั่งทานพร้อมหน้า
ผมอยากได้ตัวนี้มาก ฮินามิโฟเออโฟกุชะ
ถึงคุณโทนีจะไม่พูดอะไร
โฟกุชินะผมจะเป็น
แต่ก็เป็นมื้อที่
ชิเมล่า
สุขมาก
เป็นคุณ คุณคาคุบวกลินโคลินคาคุนะผม ก็คือห้าล้าน ไม่อันนี้ ไม่ถูกอ่ะ น่าซื้อจริงๆเลย
มาได้แถมทุกคนก็
นี่คือรีเปอร์นะผม
รู้สึกดีมาก
นี่คือเจสันนะครับผม อันนี้โนโรง่ายๆโนโร
ก็แบบนี้
ไม่ได้มีอะไร
ที่จะมีความสุข
ก็ห้าสิบล้านโอ้โหอันนี้แพงนะผม ก็เพราะว่าอันนี้มันดีนะผม
มื้อเย็น
มันจะเป็นแบบโจมตีไกลถึงมันจะเป็นเออลินโคคุนะ
วานกันทุก
ใช่ มันเป็น วีคาคุนะผม ก็คือสายแบบหางใหญ่นั่นเอง ส่วน
ที่จับได้เมื่อวานตอนนี้มีอยู่ทั่วบ้าน
ยา ยาคุมยาคุโมะ โอมุรินะผมจะเป็น ยาโมริแล้วก็เจสันผสมกันคือเป็นสายลินโคคุแบบ
ผู้หญิงในหมู่บ้าน
บวกกับไอ้คุณคาคุนะผม
เตรียมจะไปไหนกัน
ไซโดทากิซาวะเป็นเป็นกูลนะผมกูลเต็มตัวเลย
ฉันเป็นคนแบบ
เป็นยูคากิเป็นยูคาคุนะผมเป็นเอ่อโตโตโตตีไก โคชิเป็นยูคายูคาคุ
ผู้ชายเลย มีแต่ผู้หญิงเต็มรถ
อันนี้ Defense Over Honor นะผมคือตัวเนี้ย
ครับคุณแม่
มันจะเป็นตัวตีไกลแล้วคือมันใช้โครงกระดูกในการโจมตี ทาตาร่าเอ่อบินโคคุ
นี่ข้าว
เป็นฐานใหญ่
นี่นะ
มีสองร่างอีกร่างหนึ่งจะเป็นมังกรเอออีกร่างหนึ่งจะเป็นอัศวินกูลนะผม โคตรเท่อีกร่างนึง บอกเลยนะครับผม เท่จริง ส่วนเรามาเข้าเรื่องนะผม
พอได้ออกไปเที่ยว
ถามว่าผมได้หน้ากากนี้มาจากไหน
เลยนะ
อ่าซื้อ ซื้อง่ายๆซื้อ
รถพี่หรือว่าเราเหรอ
อุ้ยตาย
บรรทุกเนื้อวานไปตลาดแล้ว
นี่ร้านนี้นะผม กดเข้ามาตรงนี้เลย แล้วผมเขียนชื่อยังไงผมเปลี่ยนชื่อยังไง ตอนนี้ผมชื่อเมนัฟนะครับผม
ท้ายของทุกคน
ผมเปลี่ยนชื่อยังไงก็กดเข้ามาที่เก้าอี้
เซลเลอร์มา
นี่จะเป็นหน้ากากนะผมไอ้นี่คือกระต่าย
ว้าว
ไอ้นี่คือ
เยอะ
ฮาเซลโอ้บลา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 
ผลไม้ที่
บลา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 อันนี้โนโลที่ผมใช้อยู่นะครับ ส่วนเขียนชื่อเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็เขียนตรงนี้เลย ง่ายๆ
เดินไปเดินมาทั่วตลาดแบบนี้เพื่ออะไรกันนะ
ได้ใจความ ก็แค่นี้นะผม
เพิ่งเก็บมาสดๆเลย
ซึ่งโนโลที่ผมใช้ก็หน้ากากที่ผมใช้ก็คือโนโล
อันนี้ไงนี่
นี่คือหน้ากากที่ผมอยากได้น่าจะเป็นอันนี้นะครับอันนี้อยากได้สุดก็อนุบิชอนุบิชเท่ เฮ้ยอันนี้ <laughs> สรุปอันไหนกันแน่ โอเคนะครับ